สวัสดีครับ มาเบิ่งรถค่ายเดียวกันครับ ว่า มันก็งาม งามคนละแบบครับ ถือว่างามอยู่ครับ ความแตกต่างกัน ก็งามอยู่ ครับ แต่ว่า มัน นั่นเป็นเวอร์ชันใหม่นี่เวอร์ชันเก่าครับ ความแตกต่างกัน แต่ความสูงส่ำกันครับ สูงส่ำกัน สี่ประตูคือกันครับ งามอยู่ครับ พามาเบิ่งกัน ท้ายครับ ด้านท้ายก็ คล้ายๆกันครับ แต่ว่าตัว โฟร์วีลมันจะสูงกว่าครับ
นี่อีกบาด
ท้ายมันจะ ตัวสีดำท้ายมันจะดอมๆหน่อยครับ ที่นี่ท้ายจะสูงกว่า หน้ามันดอม ครับ ก็งามคือกันครับ งาม งาม แต่ละเวอร์ชันงาม อีซูซุเป็นรถที่งามครับ สวยงามครับ แต่แต่งก็แต่งขึ้นครับ แต่งงามครับ สวย เบิ่งด้านหน้าครับ เดี๋ยว สวยครับ คลิปนี้ก็ ฝากไว้กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อครับเด้อ คลิปนี้พอส่ำนี้ก่อนนะครับ เบิ่งภายนอกก่อน ครับ สวัสดีครับ